คุณเคยไหม ตื่นเช้ามาแล้วสมองตื้อ ไม่มีแรงบันดาลใจ หรือรู้สึกว่าชีวิตติดขัด วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธี รีเซ็ตสมอง ด้วย Morning Ritual ง่ายๆ แค่ ห้า ขั้นตอน ที่จะทำให้ทุกเช้าของคุณ กลายเป็นวันที่สดใสและมีพลังมากกว่าเดิม ขั้นตอนที่หนึ่ง ตื่นแล้วขอบคุณทันที Gratitude ทันทีที่ลืมตาตื่น ให้คุณคิดถึงสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณจริงๆในชีวิต จะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ก็ได้ แค่ทำแบบนี้ สมองของคุณจะเริ่มต้นวันด้วยความสุขทันที ขั้นตอนที่สอง จิบน้ำเปล่าสักแก้ว การดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน ช่วยปลุกสมองและร่างกายของคุณให้สดชื่น เพิ่มสมาธิและช่วยระบบขับถ่ายได้อย่างดี ขั้นตอนที่สาม หายใจลึกๆห้าครั้ง Deep breathing ฝึกหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆปล่อยออกช้าๆห้ารอบ การหายใจแบบนี้ช่วยลดฮอร์โมนเครียดและกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว ขั้นตอนที่สี่ Visualization มองเห็นความสำเร็จ ใช้เวลาสองนาที จินตนาการภาพตัวเองทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ในวันนี้ได้สำเร็จ เทคนิค Visualization นี้ช่วยกระตุ้นสมองส่วนที่รับผิดชอบเรื่องเป้าหมาย และเพิ่มแรงจูงใจ ขั้นตอนที่ห้า วางแผนวันสั้นๆ Set intention หยิบสมุดหรือมือถือขึ้นมา เขียนเป้าหมายสำคัญที่สุด หนึ่งถึงสอง ข้อที่ต้องทำให้ได้ในวันนี้ การทำแบบนี้ช่วยให้สมองของคุณโฟกัสได้ชัดเจนตลอดทั้งวัน ลองทำ Morning Ritual ทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้ทุกวัน และคุณจะเห็นชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกหน่อย ว่าขั้นตอนไหนที่คุณชอบที่สุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ